โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ World Championship นะครับ โดยซาโตชิเนี่ยก็ได้แข่ง World Championship จนได้เป็นแชมเปี้ยนของรายการนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแชมป์โลกเลยก็ว่าได้นะ เนื่องจากในการแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นแข่งขันระดับโลกใช่ไหมแล้วก็จะมีแมตช์สำคัญแล้วก็แมตช์ที่ สนุกหลายๆแมตช์นะครับ ผมก็เลยจะมา จัดอันดับ top ห้า การแข่งขันของซาโตชิใน World Champion นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูห้าอันดับกันเลยครับผม อันดับที่ห้า ซาโตชิปะทะฮิบานะ แมตช์นี้นะครับก็เป็นแมตช์ที่ซาโตชิเนี่ยอยู่ Hyper Class แล้วก็ จะกลายเป็น Master Class ก็ต้องชนะไอฮิบานะให้ได้ก่อน ซึ่งฮิบานะเขาจะเป็น gym leader ที่เก่งที่สุดของภูมิภาคกาล่า ก็แมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่รู้สึกว่า ลูคาริโอได้โชว์พลังหลังจากที่ ไปฝึกกับไอเกโคงะ แล้วก็ มันโชว์เทพมากก็คือ แมตช์นี้ตอนแรกอะซาโตชิมันปล่อย ไคริวกับเกงก้ามา ซึ่งจริงๆอะช่วงแรกไอฮิบานะมันโคตรได้เปรียบอะคือไคริวก็แพ้ ไฟกอนใช่ไหม แล้วก็ทีนี้เกงก้าก็โดนไฟกอนเกือบเกือบจะตายอะก็คือเจ็บสาหัสแล้ว แล้วทีเนี้ย ตอนแรกอะซาโตชิมันจะใช้เมกาสู้ในรอบนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ ไดนาแม็กแทน เพราะว่า ด้วยความที่เกงก้ามันเจ็บอะต้องรีบแปลงไดนาแม็กเพื่อไปแก้เกม ผมมองว่าเกงก้าทำได้ดีนะกลายร่างเป็น เคียวไดแม็กก็คือกิกันตาแม็กนั่นแหละ ใช่มันเป็นร่างพิเศษ ก็สามารถที่จะชนะ ไคริวแล้วก็เสมอกับลูเมกอนได้ใช่ไหมแล้วก็ ลูคาริโอก็ไปเจอกับดิวรันดันแทน ลูคาริโอมันเก่งขนาดที่ว่าแบบไม่ต้องการร่างเมกาใช่ไหมใช้แค่ กระสุนขึ้นพลังยักษ์ใช่ไหมแล้วก็ชาร์จพลังใส่ เคียวไดแม็กดิวรันดันภายในหนึ่งฮิตได้ก็ชนะเลย โคตรโชว์เทพ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่โคตรมันอันนี้ผมแนะนำให้ไปดูนะครับ ก็ตอนนี้ทาง ทรู ไอ ดี ก็ได้ปล่อยตอนนี้ออกมาแล้วเหมือนกันนะ อันดับที่สี่ ซาโตชิปะทะไซโต ไซโตเขาก็จะเป็น gym leader ของภูมิภาคกาลานะครับ เป็นคนที่ใช้โปเกมอนประเภทต่อสู้ คู่นี้เนี่ยก็จะเป็นคู่ที่ต่อสู้ที่ นานที่สุดและแข่งกันถึงสามแมตช์ สู้กันตั้งแต่ ลูคาริโออ่ะยังเป็นเรียวรุอยู่เลย ซึ่งครั้งแรกก็แพ้นะครับ ก็ครั้งที่สองก็เสมอ ครั้งที่สามมาชนะ ผมจะมาโฟกัสที่คู่ที่สามแล้วกันเนาะ คู่ที่สามก็ลูคาริโอ เมกาปะทะกับ ไคริกี้ เคียวไดแม็ก ก็ถือว่าเป็นการโชว์ เมกาครั้งแรกของลูคาริโอนะ คือลูคาริโอในภาคนี้บทมันจะเยอะหน่อยนะครับสำหรับแมตช์นี้ผมว่าเป็นแมตช์ที่สนุกเลยก็คือ ทั้งสามแมตช์อ่ะก็ผมลุ้นทุกครั้งเลยว่า ซาโตชิจะชนะไซโตะหรือเปล่านะครับ ก็มัน แล้วก็ไซโตจะมีโปเกมอนตัวนึงโคตรโคตรเกรียนเลย มันชื่อโอโทสพาร์ตอะเป็นปลาหมึกใช่ไหม แล้วมันมีสี่แขน ก็คือ สองแขนของมันอะ จับล็อกอีกสองแขนก็ต่อยได้อะไรเงี้ย คือแม่งโกงมาก รวมถึงเจ้าไคริกีด้วยนะ ซึ่งทั้งสามแมตช์เราก็จะได้เห็นพัฒนาการของลูคาริโอนะครับ ตั้งแต่เป็นเรียรู้เลยก็ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำออกมาได้ดีนะสำหรับภาคเจอร์นี่ อันดับที่สามซาโตชิปะทะไดโกะ แมตช์นี้ถือได้ว่าเป็นการแข่งขันครั้งแรกของ ซาโตชิในรอบของ Master Tournament นะครับ ก็คือ top แปดทั้งแปดคนก็ต้อง โดนจับฉลากแล้วก็ สู้กันรอบตัวต่อตัวนะครับ ว่าใครชนะ ใครชนะก็เข้ารอบ ใครแพ้ก็ตกรอบแค่นั้นเอง ซึ่งไดโกะเขาก็จะอยู่ในอันดับที่สามของ ranking แมตช์นี้ผมบอกได้เลยว่าโคตรมัน เพราะว่าเป็นการสู้ระหว่างแชมป์อโลล่ากับ แชมป์ของโฮเอ็นใช่ไหม แล้ว key point สำคัญของแมตช์นี้ก็คือเมกาเมตากอสปะทะกับ ปิกาจูที่ใช้ Z Move สายฟ้าสิบล้านโวลต์ก็สนุกมาก แล้วก็ลุ้นว่ามันจะชนะหรือเปล่า คือแมตช์นี้ที่ผมดูอ่ะพิกาชูมันช็อตสายฟ้าไม่โดนสักครั้งเลยนะ แล้วก็ ขนาดสายฟ้าสิบล้านโวลต์อ่ะ ยังโดนไม่ครบ สักอันเลย ก็คือปกติมันจะปล่อยมา หลายๆอันใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้ ก็คือไอ้สายฟ้ามันช็อตโดนแค่บางส่วนนะ ก็ สามารถชนะเมตากอสได้ถือว่า ท่านี้แม่งแรงจริง แล้วก็เป็นแมตช์สำคัญที่เขาสามารถที่ชนะ แชมเปี้ยนของโฮเอ็นได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น แมตช์ที่โคตรมันอีกแมตช์หนึ่งเลย อันดับที่สอง ซาโตชิปะทะกับชิโรนะ คือคู่นี้แม่งโคตรของโคตรของโคตรของโคตรมันผมบอกเลย ก็คือได้เห็นเหลี่ยมของ ชิโรนะเยอะมาก แล้วก็การใช้โปเกมอนที่ โคตรฉลาด ขอเกริ่นนิดนึงก่อนว่าชิโรนะเขาเป็นแชมเปี้ยนของชินโอ คือจะบอกว่าชิโรนะเป็นคนที่น่าจะ ฉลาดที่สุดและในการแข่งขัน Master Tournament กับซาโตชินะ คือจะเห็นได้ว่าตั้งแต่สู้กับไดโกะและคนที่ปิดฉากก็คือพิกาชู ชนะอิซาดอนก็คือพิกาชูใช่ไหม แต่ไอชิโรนะแม่งโคตรฉลาด คือเขาจะใช้ ท่า Destiny Bond ของมิคารุเกะ ก็คือ ถ้าพิกาชูสามารถชนะมิคารุเกะได้ พิกาชูก็จะตายตามใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ตายตามดิ คือน็อกตามก็คือเขาเลือกที่จะกำจัด ตัวเอสของซาโตชิก่อนแม่งโคตรฉลาด ก็คือเอาจริงๆอะถ้าพิกาชูน็อกไปแล้วอะคือคนอื่นลำบากแล้ว แต่ผมมาเสียดายอย่างนึงก็คือแมตช์นี้เขาไม่ได้ใช้เมกากาเบียสแต่เขาใช้เป็น ไดนาแม็กจิทาริสแทนนะครับ แทนที่จะใช้เมกากาเบียสนะครับ ส่วนซาโตชิถ้าเขาจะใช้เป็นเมกาลูคาริโอสู้กับกาเบียสตัวต่อตัวนะครับ ก็ แบบนี้ก็เป็นอีกแบบนึงที่ผมคิดว่าแบบแม่งโคตรมันอ่ะแล้วก็คิดว่าจะชนะได้หรือเปล่านะเออประมาณนั้นแหละ คือแม่งกลยุทธ์ของเคียวนะมันเจ๋งจริงแล้วก็ที่บอกไปก็คือน่าจะเป็นคนที่วางแผนได้ฉลาดที่สุดแล้วใน Master Tournament อันดับที่หนึ่ง ซาโตชิปะทะเดนเด้ ผมบอกเลยว่าแมตช์นี้แม่งโคตรมัน แล้วก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ ซาโตชิมีเอามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นเมกา ไดนาแม็กเคียวไดนาแม็กอะไรก็ว่าไปแล้วก็ มีถึง Z-Move ด้วย ที่สำคัญคือ ได้สู้แบบหกต่อหกที่โคตรมันจริงๆนะครับก็ แต่ละตัวก็เก่งหมดเลยนะของเดนดี้โดยเฉพาะไอ้ลิงกอริลันด้าตัวนั้นนะโคตรเก่งแล้วก็เอสเบิร์นรวมถึงลิซาดอนก็โคตรพ่อโคตรแม่เก่งจริงๆนะ สมแล้วที่เป็นโปเกมอนเอสของแชมป์โลก แล้วก็อีกซีนนึงที่ผมประทับใจก็คือเป็นซีนที่ปิกาชูเขาล้ม ลงแล้วก็ flashback เห็นเพื่อนของเขาทั้งหมดที่เคยร่วมเดินทางก็คือเป็นโปเกมอนของซาโตชิทั้งหมดนั่นแหละ จากนั้นแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ปล่อยพลังสายฟ้าแล้วก็มีประกายสีดำอยู่ด้วยนะก็ สู้กับลิซาดอนคือโคตรมัน คือฉากนี้เป็นฉากที่ผมรู้สึกว่า ประทับใจมากสมแล้วที่เป็นแบบ รอบชิงของแชมเปี้ยนชิพ อันนี้ต้องรอภาคไทยมาอีกทีนึงนะครับแต่สำหรับผมมาดูของญี่ปุ่นแล้วเป็นฉากที่ครบรส มากๆสำหรับ ฉากต่อสู้ฉากนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้าอันดับของผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีห้าอันดับที่ชอบ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ